ครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มสุเม่นฟาร์มนะครับ จาก สืบเนื่องจากหลายๆคลิปนะครับ ที่เรา ทำลงไปใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับ ก็มีคน ให้ความสนใจค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีคำถามเข้ามา ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าทางแอดมินหรือว่าทางผมอ่ะ ก็ไม่ได้เข้าไปตอบทุกคำถาม หรือว่า ไขข้อข้องใจให้กับทุกคนได้หมดนะครับ เพราะว่าด้วยหน้าที่ การงานหลายๆเรื่องนะครับ ก็ เราก็เลยคุยกันนะครับว่า จะทำ คลิป เป็นคลิปไปนะครับ ก็คือเกี่ยวกับ การเพาะพันธุ์ปลาเพื่อไขข้อข้องใจให้กับหลายๆคนนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอเกริ่นนำก่อน เพราะว่า ทางฟาร์มเรานะครับ ไม่ใช่ว่า เราลง YouTube แล้วถึงจะมาสอนอะไรครับ คือทางเรานี่ทำฟาร์มมาตั้งแต่รุ่น คุณพ่อคุณแม่นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ประสบการณ์เป็นส่วนใหญ่ ทฤษฎีที่เราใช้ มาปฏิบัตินะครับ มันจะอาจจะไม่ตรงกับ หลายๆที่หรือว่าหลายๆแห่งนะครับ หรือว่าการทำ คือการเพาะของในรูปแบบของเรานะครับ อาจจะไปทำในหลายพื้นที่ไม่ประสบผลสำเร็จก็ได้นะครับ จากนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ขอให้ คนที่สนใจหรือว่า คนที่ได้รับความรู้ตรงนี้ไปนะครับ ไปประยุกต์หรือว่าปรับใช้ให้เข้ากับ พื้นที่ของแต่ละพื้นที่นั้นๆนะครับ ผมก็จะมา ได้เข้าไปดูนะครับใน คำถามของหลายๆท่าน อาจจะเป็นแบบว่า ส่วนหนึ่งผมอาจจะพูดเร็วหรือว่า ในการปฏิบัติค่อนข้างเร็ว ไม่ได้ให้ข้อกระจ่างในบางเรื่องนะครับ ทั้งนี้นะผมบอกก่อนนะครับว่าเราทำตอนแรกครับ ไม่ได้คิดว่า จะแบบว่าจะมีคนสนใจเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ย ก็เลย จะทำเป็นคลิปๆอย่างที่บอกในขั้นต้นนะครับ เราก็จะ เริ่ม จากพื้นฐาน นะครับสำหรับวันนี้นะครับ จะเริ่มจากพื้นฐานของ ปลาแต่ละชนิด นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเจาะลึกลงไปในเรื่องของฮอร์โมนที่ใช้ รวมถึง ขั้นตอนแล้วก็วิธีการเพาะ ในรูปแบบต่างๆนะครับ ของปลาแต่ชนิด ครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาเริ่ม ขั้นที่1เลย คือ ลักษณะของปลาแต่ละชนิดนะครับ ต้องบอกก่อนว่า เวลาเพาะหรือว่าขั้นตอนในการปฏิบัติในการขยายพันธุ์ไม่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็แต่ละพื้นที่ หรือว่าแต่ละสถานที่ วิธีการเพาะก็จะแตกต่างกันไป หลายท่านอาจจะบอกว่าอ้าว ผมเคยได้ยินมา ไม่ได้เพาะอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ทำอย่างนี้นะครับอันนี้ใช่ครับบางทีปลาตัวเดียวกัน แต่ว่า ลักษณะการเพาะหรือว่ากรรมวิธีการขั้นตอนในการปฏิบัติ แม้แต่ฮอร์โมนหรือว่า กระบวนการต่างๆ ไม่เหมือนเดิมครับ ของแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน มันอยู่ที่สถานที่แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่า คนที่ได้รับความรู้ไปเลยว่า นำไปใช้ไม่ใช่ว่าต้องทำตามผมเป๊ะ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  ต้องไปปรับใช้ให้เข้ากับ สภาพแวดล้อมหรือว่าสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำให้ผมเหมือนผมก็ได้ แต่ทำในรูปแบบของเรา ครับ แล้วก็ค่อยๆปรับไปเดี๋ยวก็ประสบผลสำเร็จครับ ครับ วันนี้ก็มาเริ่มกันเลย อันดับแรกพื้นฐานนะครับ พื้นฐานของ การที่เราจะเพาะพันธุ์ปลาหรือว่าเราจะทำปลา ชนิดใดชนิดหนึ่งเราต้องรู้ก่อนเลยว่า ปลาชนิดเนี้ย ไข่แบบไหน เพราะฉะนั้นหลักการทั่วไป ไม่ใช่ตามทฤษฎีนะครับ คือตามความเข้าใจของเราเลย เราก็จะบอกว่าไข่ปลาแต่ละชนิดก็จะมีไข่จม ไข่ลอยนะครับ แล้วก็ไข่กึ่งจมกึ่งลอย ก็จะแบ่งได้เป็น3อย่าง และแต่ละอย่างก็จะ เจาะลึกลงไปอีก อย่างเช่นไข่จมนะครับ ก็คือ ไข่จมก็จะมี2แบบ คือจมติดวัตถุ กับจมไม่ติดวัตถุ ก็จะแยกกันออกไปอีก สำหรับไข่กึ่งจมกึ่งลอยคือไข่ ที่ ได้รับการผสมแล้ว ไม่ได้ลอยบนผิวน้ำแล้วก็ไม่ได้จมอยู่ก้น แต่อยู่ใน กึ่งกลางระหว่าง สายน้ำคือถ้ามีการล่องลอยไปนี่คือก็จะล่องลอยไปเรื่อยๆ อันนี้คือไข่กึ่งจมกึ่งลอย อันดับที่3คือไข่ลอย ไข่ลอยก็คือไข่ที่ได้รับการผสมแล้ว จะลอยอยู่บนผิวน้ำอันนี้คือไข่ลอย ทั้ง3อย่างเนี่ยครับ วิธีการเพาะจะไม่เหมือนกันเลย จะทำให้ปลาแต่ละชนิดคือขั้นตอนการเพาะก็ไม่เหมือนกันฮอร์โมนก็ไม่เหมือนกัน วันนี้ผมก็เลยจะมา ค่อยๆไขข้อข้องใจให้กับคนที่สนใจนะครับ จริงๆแล้ว ไม่จำเป็นต้องแบบ ต้องมาเรียนกับเราเป็นคอร์สก็ได้ แต่ว่าให้ติดตามเราไปเรื่อยๆเราก็จะนำความรู้หรือว่าเก็บความรู้มาให้กับ คนที่ติดตามเรื่อยๆนะครับ อันนี้มาเริ่มกันเลย สำหรับ ไข่จมนะครับ ไข่จมก็จะมีจำพวกปลาอะไรบ้าง ไข่จมก็จะมีพวก ปลาดุก นะครับปลาสวาย ปลาสลิด นะครับ ปลากายตระกูลปลากายปลาฉลาดนี่ใช่หมดเลย พวกนี้คือไข่จม มีอีกหลายอย่างนะครับแต่นี่คือประเภทที่ไข่จมเราจะดูยังไงว่าปลา ชนิดนี้ไข่จมนะครับไข่จมคือเวลาเขาผสมเทียมแล้วอ่ะ จะจมอยู่ใต้ผิวน้ำ คือจมอยู่ในน้ำเลยจมอยู่พื้นจะตกลงพื้นน้ำพื้นของบ่อหรือของภาชนะที่เราผสมเทียมนะครับ ไข่จมติดวัตถุก็จะเป็นพวกสวายนะครับสวายปลาดุก ตระกูลปลากาย นี่จมติดวัตถุนะครับ ส่วนที่จมไม่ติดวัตถุนะครับก็จะมีพวก อาจจะสงสัยปลาสลิด อันนี้จมนะครับเป็นไข่จมนะปลาสลิดปลากัดตระกูลปลากิมอันนี้คือไข่จม แต่บางคนอาจจะ เคยเห็นว่ามันอยู่ในวอร์ดแล้วลอยขึ้นมาอันนี้คือจริงๆแล้วเขาเป็นไข่จมแต่ว่า ด้วยกระบวนการผสมพันธุ์เขา พ่อพันธุ์เขาจะทำให้ไข่อยู่เหนือน้ำก็คือใช้วิธีการ ใช้เมือกในปากครับพ่นเป็นวอร์ดแล้วก็ อมไข่ขึ้นไปพ่นติดไว้ อันนี้คือจะพวกไข่จม นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเพาะก็จะไม่เหมือน ปลาอื่น เดี๋ยวจะเจาะลึกไปทีละขั้นตอนนะครับ สำหรับอันดับที่2คือประเภท ไข่กึ่งจมกึ่งลอย ก็คือไข่ที่ได้รับการผสมแล้วไม่ลอยเหนือน้ำ แล้วก็ไม่จมอยู่ที่พื้นถ้าน้ำวนไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดน้ำนิ่งก็มีโอกาสจมนะครับแต่ว่าเขาสามารถล่องลอยไปเรื่อยๆตามกระแสน้ำ อันนี้ก็จะมีจำพวก ปลาตะเพียน ปลายี่สก ปลานวลจันทร์ พวกปลากระดำ พวกตระกูลเนี่ยครับจะเป็น ปลาจีนเป็นไข่กึ่งจมกึ่งลอยเวลาเขาได้รับการผสมอ่ะ เขาก็จะมี ไข่เขาจะเป็นก้อนนี้ใช่ไหมครับแต่นั้นเวลารับการผสมเสร็จแล้วอ่ะเปลือกไข่ด้านนอกเขาจะฟูขึ้น รูม่านของการที่ น้ำเชื้อเข้าไปครับเขาจะดูดน้ำเข้าไปด้วยแล้วเขาก็จะปิดก็จะกลายเป็น เหมือนลูกโป่งครับแล้วก็มีไข่ที่ผสมแล้วอยู่ด้านใน อันนี้คือไข่กึ่งจมกึ่งลอย ไข่พวกนี้ก็จะล่องลอยไปตามกระแสน้ำเรื่อยๆเวลาที่เขา ผสมตามธรรมชาตินะครับ อันนี้คือไข่กึ่งจมกึ่งลอย ส่วนไข่ลอย ไข่ลอยก็คือไข่ลักษณะของไข่ปลาที่ มีมันเป็นไขมันคือเป็นหยดไขมันอยู่ในบริเวณไข่ ถ้าปลาที่ไหนที่เรากินแล้วเรารู้สึกว่า มัน ไข่ปลานะครับคือไข่ปลามันจะมันอันนั้นสันนิษฐานขั้นต้นได้เลยว่า มีน้ำมันอยู่ในไข่เพราะฉะนั้นไข่ชนิดนี้จะลอยน้ำเวลาเพาะก็จะมีพวก ปลาหมอเวลาเรากินจะมันมาก ปลาช่อน ปลาแรด พวกนี้ไข่ลอย เพราะว่าเขาจะมีต่อมไขมัน ทำให้ไข่ลอยอยู่เหนือน้ำนะครับพวกนี้จะต้องเวลาเราเพาะครับ จะต้อง มีบ่อที่ค่อนข้างจะ กระชับเพราะว่าไม่งั้นไข่เขาจะลอยไปตามน้ำครับอันนี้คือ หลักๆขั้นต้นคือ ถ้าเรารู้วิธีการ รู้จักปลานะไม่ใช่วิธีการรู้จักชนิดของไข่ของปลาแต่ละชนิดเนี่ยที่เราจะทำเราก็จะรู้ว่ากระบวนการต่อไปเราต้องทำยังไง คือมันมีผลต่อขั้นตอนคือบ่อที่เราจะเตรียมการเพาะ นะครับ ระบบน้ำที่เตรียมการเพาะ หรือแม้แต่กระทั่ง วิธีการเพาะอนุบาล จะไม่เหมือนกันเลยของปลาแต่ละชนิดนะครับที่ทั้งสามไข่นี้นะ อันนี้คือขั้นต้นของคนที่ จะ เพาะขยายพันธุ์นะครับ อันดับต่อมาเมื่อเรารู้ว่าไข่ปลาชนิดแต่ละชนิดอย่างนี้แล้ว ไข่แบบไหนแล้ว เราก็ต้องเตรียมบ่อแบบนั้นใช่ไหมเมื่อเรารู้พวกนี้แล้วเนี่ยเราสามารถเพาะได้โดยเลือกใช้ฮอร์โมนที่เหมาะสมได้ เกี่ยวกับปลาชนิดนั้นๆครับสำหรับ ขั้นต้นเนาะเรารู้แล้วว่าชนิดของไข่ปลาแต่ละชนิดเป็นยังไงอันนี้คือคร่าวๆนะครับสำหรับคนที่จะทำปลาอะไร เฉพาะเจาะจงก็ลองศึกษาดูว่า ปลาชนิดนี้ไข่เป็นแบบไหนอะไรเงี้ย ครับคราวนี้เมื่อเรารู้ ชนิดของไข่ปลาแต่ละชนิดแล้ว คราวนี้เรามารู้เกี่ยวกับ การเพาะขยายพันธุ์ ว่าสามารถ คือจากคลิปก่อนๆนะครับ มีคนถามมาค่อนข้างเยอะว่าทำอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมมีคนโทรมาเยอะมากนะครับผมขอบอกก่อนแต่บางครั้งผมไม่สะดวกรับสายหรือว่า คุยได้ แป๊บๆแล้วก็ต้องวางสายเพราะว่าผมทำงานหลายหลายด้านนะครับ ก็เลยขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วก็ สามารถติดต่อเข้ามาใหม่ได้ ผมยินดีนะครับเป็นคน ให้ความรู้ได้ในเท่าที่ผมพอจะรู้นะครับ จะผิดจะถูกก็ต้องลองกัน <laughs> ครับ ต่อมาก็ เมื่อรู้จัก ลักษณะของไข่แล้ว เราก็มารู้ว่าการเพาะขยายพันธุ์เนี่ยจริงๆแล้ว สามารถทำได้มากกว่าที่ผมลงคลิปไปนะครับก็คือ เราจะแบ่งหลักๆเลย เป็น3แบบเหมือนกัน ก็คือการเพาะขยายพันธุ์ปลาเนี่ยเราจะสามารถทำโดย แบบที่1คือการผสมเทียมเหมือนที่ผมทำอันนี้คือผสมเทียมคือ คนอ่ะเป็นคนดำเนินการหรือกระบวนการทุกๆขั้นตอน เกี่ยวกับ การเพาะหมายความว่าเราทำทุกอย่างเลย ให้ปลาเขาไข่ออกมามาผสมมาทุกอย่างเนี่ยคือเราทำเองหมดคือคนเป็นคนทำทั้งหมด อันนี้คือ เรียกว่าการผสมเทียมนะครับ อย่างที่สองคือ การ ขยายพันธุ์โดย ทำแบบ ตามธรรมชาติ ก็คือ ปล่อยให้เขาขยายพันธุ์เอง แล้วจะเป็นวิธีการเพาะได้ไงได้คือเรา จัดในส่วนหนึ่งให้เขาเพื่อให้เหมาะกับการ ขยายพันธุ์ของเขา หรือว่าเขาไข่เองอันเนี้ยคือการ ขยายพันธุ์ตามธรรมชาตินะครับ อย่างที่สามคือเลียนแบบธรรมชาติอันเนี้ย ก็คือการที่คนคือตัวเราเนี่ย เข้าไปมีกระบวนการหรือมีส่วนร่วมในการเพาะขยายพันธุ์ครึ่งหนึ่ง ก็คือเช่น การเตรียมบ่อเพาะให้ เหมาะสมกับการขยายพันธุ์ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือเอาไว้แบบเราเห็นนะครับก็คืออย่างเช่น การเพาะกบ อย่างเงี้ยเราต้องเตรียมสถานที่เตรียมบ่อเตรียมฝนเทียมเตรียมวัสดุ ทุกอย่างฮะ จะเป็นหญ้าเป็นผักบุ้งอะไรเงี้ยเราเตรียมให้เขาเหมือนธรรมชาติ มีเสียงบางที่นะครับจะมีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าอะไรเงี้ยครับอันนี้คือเป็นการผสมพันธุ์แบบเลียนแบบธรรมชาติคือเราเป็นคนเตรียมสถานที่ให้เขา เพื่อจะผสมพันธุ์แต่ เขาเป็นคนผสมพันธุ์กันเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนี่คือการ ผสมพันธุ์แบบ กึ่งธรรมชาติ หรือว่าเลียนแบบธรรมชาติ ครับก็จะมี3อย่าง คือการอันนี้ก็จะมาเจาะลึกนะครับว่าการผสมพันธุ์แบบ ธรรมชาติ เอาแบบ ผสมเทียมก่อนผสมเทียมคือการฉีดฮอร์โมนในที่นี้จะมีหลายตัวนะครับฉีดเพื่ออะไรหลายๆคนถามผมว่า ฮอร์โมนที่ฉีดเพื่ออะไร เราบอกก่อนนะครับว่าฮอร์โมนที่ฉีดเนี่ย เราฉีด เพื่อให้ปลาหรือว่าพ่อแม่พันธุ์เนี่ย พร้อมที่จะผสมเทียมหมายความว่าพร้อมที่จะผสมพันธุ์ พร้อมที่จะรัดกันหรือว่าพร้อมที่จะไข่ พร้อมที่จะผลิตลูกพันธุ์ให้เราอะไรก็คือฉีดเพื่อกระตุ้น นะครับ ระยะเวลาในการฉีดกับระยะเวลาในการไข่เนี่ยก็จะแบ่งกันออกไปเช่นบางปลาบางชนิดนะครับ จะใช้เวลาประมาณ 12 ชั่วโมงในการ จากที่ฉีดไปแล้วถึงไข่ บางชนิดอาจจะใช้แค่ 6 ชั่วโมงถึง 8 ชั่วโมง แล้วก็ไข่อันนี้ครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเจาะลึกเข้าไปแต่ละชนิดอีก แต่ละวิธีการอีกอะไรเงี้ย ครับ แล้วก็ ส่วน การผสมพันธุ์แบบ ธรรมชาตินะครับ ก็คือการที่เรา เลี้ยงปลาชนิดชนิดหนึ่งไว้ แบบธรรมชาติครับ ผมยกตัวอย่างเลยก็ได้ที่เห็นกันง่ายๆเลย อย่างเช่นปลาแรด นะครับ ปลาแรดเนี่ยคือเราเลี้ยงในบ่อ เลี้ยงเฉพาะเขาอย่างเดียว เลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์ตัวผู้ตัวเมียเลี้ยงปนกันเลย นะครับ เลี้ยงในบ่อดินเลยเงี้ย เสร็จแล้วเขาก็จะทำการผสมพันธุ์กันเอง เมื่อถึงเวลาของเขาเมื่อเหมาะสมของเขาเมื่อเขาพร้อมอะไรเงี้ยเขาก็จะทำวิธีการ ทำรังฮะทำรังเป็นรังเหมือนรังนกรังขนาดนี้ นะแล้วเขาก็จะไข่ไว้ด้านใน อันเนี้ยคือการผสมพันธุ์แบบธรรมชาติ คือเราไม่ต้องไปทำอะไรเลย แม้แต่รังที่เขาทำเขาก็ทำของเขาเอง นะครับ เราแค่ไปเก็บไข่ขึ้นมา แล้วก็มาอนุบาล นี่คือการผสมพันธุ์แบบธรรมชาติ มันมีปลาชนิดอื่นๆอีกนะครับ ที่ทำแบบธรรมชาตินะ แต่อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆ เพราะว่าคือ จะได้บางคนอาจจะรู้จักนะครับ แต่บางคนอาจจะไม่รู้จักก็จะงงๆนิดนึงว่ามันทำรังยังไง มันผสมพันธุ์ยังไงอะไรเงี้ยคือเขารัดกันเองเขาทำรังเอง เมื่อพร้อมเขาก็ทำรังเองอะไรเงี้ย ชนิดที่สองนะครับ ก็คือที่เพาะแบบธรรมชาติได้คือปลานิล ปลานิลหลายๆที่นะครับปลานิลแดงหลายๆที่หลายๆฟาร์มนะครับ ถ้าเพาะแบบไม่ได้ทำการแปลงเพศ ให้เป็นตัวผู้อ่ะ เขาจะมีบางที่จะเพาะแบบธรรมชาติก็คือ ปล่อยตัวผู้ตัวเมียลงในบ่อดิน แล้วก็ให้เขา featuring กันเอง <laughs> คือให้เขาผสมพันธุ์กันเองเมื่อเขาพร้อมเนี่ย ลักษณะของการผสมพันธุ์ของปลานิลคือไงคือ เขาจะไม่ทำรังเหมือนปลาแรดแต่เขาจะขุดหลุมในดิน ให้เป็นหลุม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  ก็คือตัวผู้อ่ะจะขุด ครับ แล้วก็ผสมพันธุ์ กับตัวเมีย แล้วก็เหมือนกับเมื่อเขาเหมือนเป็นอาณาเขตของเขาอ่ะ เวลาผสมพันธุ์เสร็จ ก็จะอมไข่ไว้ในปาก ประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือแบบธรรมชาติเราไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วเขาก็ฟักในปาก แล้วก็ออกมาเป็นตัว นี่คือแบบธรรมชาติ ครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ ก็คือกึ่งธรรมชาติ กึ่งธรรมชาติคือแบบหรือว่าเลียนแบบธรรมชาติเนี่ย ก็คือเราเตรียมสถานที่ผมบอกขั้นต้นอย่างเช่น ที่ยกตัวอย่างไปคือกบ สำหรับปลาที่ แบบ เลียนแบบธรรมชาติมีอะไรบ้าง ที่เราจะต้องเตรียมให้นะครับ ก็ หนึ่งเลยก็จะมี ที่ยกตัวอย่างเลยนะครับ ก็จะมี พวกปลากาย ปลากายคือทำยังไงปลากายคือการเพาะ กึ่งธรรมชาติแต่ว่าธรรมชาติเลยก็ใช่แต่ว่ากึ่งตรงที่ว่าเราต้องเตรียม สถานที่ให้เขาไข่ จะเป็นกระเบื้องเป็นกระดานเป็นไม้เป็นอะไรเงี้ยเขาจะมาไข่ติด แล้วเราก็ยกขึ้นมาฟักอันนี้เราต้องเตรียมเพราะต้องเตรียมให้เขาเพราะว่าไม่งั้นเขาก็จะไปไข่ตามหญ้าตามพงเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับกึ่งธรรมชาติที่สองคือ อย่างพวกปลาในนี่ครับเราฉีดฮอร์โมนให้เขาจริงแต่ว่าเราไม่ทำการรีด แล้วก็เอาน้ำเชื้อมาผสมกันไม่ใช่สำหรับที่ฟาร์มนะ เราก็จะฉีดเสร็จแล้วก็เตรียมวัสดุให้เขาอย่างเช่นปอฟางหรือว่า เป็นรากของต้นอ้ออย่างเงี้ยฮะ หรือว่ารากของผักตบชวาอย่างเงี้ยให้เขามาไข่ติด เสร็จแล้วเราก็ไข่ไปฟักอันนี้คือเราเตรียมสถานที่ให้เขาเตรียมบ่อเตรียมน้ำเตรียมออกซิเจน เตรียมวัสดุเกาะให้เขาเสร็จแล้วเขาก็จะไข่เอง อันนี้คือ กึ่งธรรมชาติและอีกอย่างหนึ่งก็จะมี เหมือนพวกปลาสลิดบางที่มีเพาะแบบธรรมชาติก็เพาะได้หรือจะเพาะแบบกึ่งธรรมชาติก็ได้คือการฉีดฮอร์โมนให้เขา แล้วก็ปล่อยลงบ่อดินนะครับให้เขาทำการเพาะ คือเราเตรียมสถานที่บ่อดินให้มันเหมาะสมกับการเพาะอันนี้คือกึ่งธรรมชาติหรือว่าเลียนแบบธรรมชาติแล้วเราก็เก็บผลผลิตขึ้นมา ก็จะมี3ตัว อันนี้คือคร่าวๆนะครับสำหรับถ้าคนใดที่มีข้อสงสัยหรือว่าจะเจาะลึก ไปในแต่ละชนิดหรือว่า วิธีขั้นตอนการปฏิบัติเนี่ย ทางเรายินดี ตอบคำถามแต่ว่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอบคำถามในที่นี้ไม่ใช่วิชาการแบบว่าตามทฤษฎีตามหนังสือ ไม่ใช่ของเรา ตอบคำถามให้กับ คนที่สนใจหรือสอบถามเข้ามาในรูปแบบของประสบการณ์มากกว่าคือการที่เราเคยทำหรือว่าที่เราเคยเจออะไรเงี้ยเราก็จะตอบลูกค้าไปแบบนั้นหรือว่าตอบคนสนใจไปแบบนั้นเพราะว่าบางคนอาจจะบอกมันไม่ตรงหนังสือนะหรือว่ามันไม่ตรงที่เรารู้มานะอะไรเงี้ย คือการเพาะขยายพันธุ์นะครับ มันจะมีวิธีพลิกแพลงไปเรื่อยๆไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก นะอย่างผมเพาะแบบนี้ได้ แต่คุณเอาไปเพาะอาจจะไม่ได้ หรือคุณเพาะแบบนู้นได้เอาผมมาเพาะแบบคุณผมทำไม่ได้อะไรก็มีครับมีหลายแบบ ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับผมก็ขอขอบคุณด้วยแล้วก็สำหรับคนที่ถามมาแล้วผมตอบไม่ทันผมก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับบางทีเราไม่ได้เข้าไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับแต่ว่าพยายามจะเข้าไปตอบให้มากที่สุดนะครับเมื่อว่างแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่โทรเข้ามาสอบถาม ให้กำลังใจ ให้คำชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ มีติชม เพราะว่ามันจะมีคนติมีอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เข้าใจครับ เพราะว่าบางเรื่องเราก็ผิดพลาดไป ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีต้องบอกว่ายินดีให้คำแนะนำกับทุกท่านที่สนใจครับ แล้วก็ฝากนะครับ <laughs> ฝากกดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ ไว้ด้วย กด Subscribe ไว้ด้วยครับ ฝากด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็ผมจะทำคลิป สั้นๆให้ความรู้เรื่อยๆออกมา เพราะว่า ให้คนที่ไม่มีโอกาสได้เข้ามาเรียน ได้เข้ามาศึกษาในช่องทางนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าทางเราเปิดสอนแต่ว่า ด้วยลูกค้าหรือว่า คนที่สนใจไม่ว่าง ผมติดธุระมันไม่ตรงกันสักทีอะไรเงี้ยก็สามารถเข้ามาติดตามในช่องทางนี้ได้ ผมจะลงให้เรื่อยๆ แล้วก็ ผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วย ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ